ก่อนจะรับชมคลิปช่วยกดถูกใจ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ยันต์ชาแนลด้วยนะครับ
เหมาะเด็ดขาดเลย
เยี่ยม
เหมาะเด็ดขาดเลย
เยี่ยม
เหมาะเด็ดขาดเลย
เยี่ยม ครับผม สวัสดีครับ ยันต์ชาแนลครับ ครับผม ยันต์ชาแนล ปาท่านผู้ชมมากิ๋นส้าครับวันนี้ มาซื้อส้าร้านป้าศรีนะครับ อยู่หลังต้ารถนะครับ อยู่หลังสถานีขนส่งจังหวัดพะเยาครับ สั่งส้าครับตอนนี้ เอาส้าขมๆ ส้าเผ็ดขม
ว้าว
เป๋นกำกึ๊ดจัดเหมือน เฮากิ๋นหยัง
ไก่ข้าวต้ม
ผัดส้า
แน่นอน
<laughs> ยำ
ส้าแน่นอนแล้วเว้ย ไก่ข้าวต้ม
ถ้ากึ๊ดยำ
กึ๊ดทอก กึ๊ดทอกเลยฮะนะ กึ๊ดทอก กึ๊ดทอก ยังก็เอานะ
ครับ ร้านป้าศรีครับ หลังสถานีขนส่งจังหวัดพะเยา มาอุดหนุนเด้อ ป้อแม่ปี้น้องท่านผู้ชมครับ ใผแวะไปผ่านมาเนาะ เหมือนเปิ้นขายอยู่ในต้ารถน่ะ เดี๋ยวเปิ้นย้ายขึ้นมาบนขึ้นนะครับ เออ น้ำลายปูแล้วครับ โอดมาหม้อสักกำเนาะ
เอาอย่าจิ้มมาลงใจ
เอาเลยครับ จิ้มละ จับ จับ ก็กินพริกลาบก็ได้สุดยอดละ นี่ได้แล้วครับ เรียบร้อยซาเฮาเดี๋ยวเอาไปแก้ใส่ถ้วย โอดมากๆครับ เหมาะครับ ครับผมสวัสดีครับยันต์ชาแนลครับ ครับยันต์ชาแนลวันนี้ อยากกินซ่าครับ ขึ้นอย่างบ่ออกครับขึ้นอย่างบ่ออก จบตีซ่านะครับ ซ่าขมๆเผ็ดๆครับ มาครับท่านผู้ชมพ่อแม่พี่น้องกินข้าวด้วยกันครับโอดซ่าครับ ซ่าขมๆครับซ่าขมๆ คิดอะไรไม่ออกโอดซ่าอย่างเดียวครับ เป็นกำกึดจัดเหมือนครับไม่ว่าจะกินอย่าง จบตีซ่านะครับ มาครับ กินมาได้มันต้องแบบผิดหวังเนาะซ่าเนี่ยนะ มาครับ เผ็ดขมหวานมาก บ่ผิดหวังครับ เหมาะเด็ดขาดครับ เด้อกลิ่นงามครับ
เชียงรายนะคะ เชียงราย เชียงรายหมายเลข 44 นะคะ ติดต่อขึ้นรถค่ะ เทศบาลลำปาง เชียงรายหมายเลข 44 ติดต่อขึ้นรถค่ะ
จิ้นเหมือนติ้นเหมือนติ้นครับ ครับดอก คะน้าครับคะน้า สดน้ำมัน สดเลือด น้ำเพี้ย น้ำดี เหมาะ สุดยอด ครับจะได้กับฝากช่องยันต์ชาแนลด้วยนะครับช่วยกดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ยันต์ชาแนลด้วยนะครับ ช่วยสนับสนุนด้วยนะครับ เหมาะ ช่องยันต์ชาแนลเนี่ยเป็นช่องแนวกินนะครับ แนวกิน แนวแอล วิถีชีวิตนะครับ จะได้ก็ช่วยสนับสนุนเปิดพอช่องยันต์ชาแนลด้วยนะครับ โอดซ่ากับยังไงครับ พอกำเข้าคือขนาดนั้น เหมาะ อร่อย บ่ผิดหวังครับ คะน้า คะน้าหนาๆ จิ้นแดงๆ ครับ โอดกับข้าวนึ่งครับ เหมาะครับ น้ำลายแตกครับ สุดยอด พริกลาบ พริกลาบกลิ่นรุนแรงครับ ตั้งคอเลยครับ พิษสงร้ายแรงครับ พริกลาบ เผ็ด สุดยอด สะใจครับ ต้องเผ็ดต้องขม ถึงจะอร่อยนะครับ เหมาะเด็ดขาดครับ เหมาะสะใจครับ บ่ผิดหวังแต๊ๆ เลยครับ ขมดีครับ น้ำดีนี่ขมหวานเหมาะครับ สุดยอดของความอร่อยครับ ไม่ผิดหวัง ไม่ผิดหวัง จิ้นงามครับวันนี้ จิ้นแดงสดครับ กินไปกินมาโอ้ไหลโอ้ไหลจะหมดแล้วเนี่ยครับ มาตั้งแต่ครับ โอ้เอ็มซื้อมากินกับเจ้าอ่ะ เหมาะแต๊ๆ ครับ สุดยอดเลย รอดตายไปหนึ่งมื้อครับ กับส้าครับ หมด ครับผม สำหรับยันต์ชาแนลในคลิปนี้ ปาท่านผู้ชมมาโอดส้านะครับ ก็เสร็จสิ้นนะครับ เรียบร้อย อิ่มนะครับ แน่นแต๊กครับ ครับผม เดี๋ยวก็ปะกั๋นคลิปต่อๆ ไปนะครับ ฝากช่องยันต์ชาแนลด้วยนะครับ เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อยันต์ชาแนลด้วยนะครับ ครับผม ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ
คลิปจบแล้ว กดถูกใจ กดติดตาม กดกระดิ่ง ให้ยันต์ชาแนลด้วยนะครับ